สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะยายปุ๊ Channel มื้อนี้สิพามาเลาะเบิงโคกหนองนาเนาะจ้ามื้อนี้อยู่โคกหนองนาเด้อต่างจังหวัดอาจสิพามาชมบรรยากาศเลยจ้าว่าตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากเลยสิพาเก็บลูกหม่อน ลูกหม่อนหลายคักพี่น้องดกพร้อม โอ้ยยางดกบ่ทันได้สุกปานใดจ้ะดกแฮงยังบ่สุกเลยจ้า ยังบ่สุก เออเนาะหวานนำเด้อ ลูกยังแดงๆเนาะเราจ่ายคือพาไปเลาะเบิงบ่อปลาตอนเช้าๆเลย อ่าพาเลาะชมบรรยากาศแน่นอนจ้ะเนาะนานๆได้มาสู่บรรยากาศตอนเช้าจ้า อยู่แต่เมืองกรุงหลายก็ได้ นี่แหละก็สิประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยสิมีแท่งน้ำเก็บน้ำไว้ใช้ใส่โซลาร์เซลล์จ้า เพราะว่าโคกหนองนายังอยู่ไอ้กระสมโคกอยู่ ยังอยู่ที่แบบว่าไฟยังบ่เข้ายังบ่มีไฟฟ้าผ่านจ้ะ นี่ก็บ่อปลาเลี้ยงปลาไว้กินเองเนาะค่ะเนาะ เล็กๆน้อยๆมื้อเช้านี่บ่ได้อั่นถ่ายให้เบิ่งตอนที่เลี้ยงอาหารปลานี่แหละเลาะชมพาไปนำกันเลยจ้ะพาไปเบิ่งปลาอยู่แถวนั้นนี่จ้ะปลาหลายอยู่เด้อเลาะตามนี่ก็สิเป็นหัวตะไคร้ยาวเลยจ้ะบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะเนาะเนี่ยบ่ต้องไปซื้อ ออกจากก้าวขาออกจากบ้านเฮากะเยอะแยะกับข้าวกินหยัง อยากได้หยังเนาะค่ะ อ่าเลาะชมบรรยากาศไปนำกันเลย บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยในวัยเกษียณของเฮาก็สิมาอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ มักนี่จ้ะนี่ก็สิบ่ค่อยนิ่งปานใด อ่าถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากขอกดไลค์กดแชร์แหน่เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวสิไป ถ่ายหยังต่ออีกหรือว่าเอาอิหยังลงอีกอะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ